สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ โบก็มาอยู่ไฮ่บ้านอุโมงค์นะคะ เป็นไฮ่ยางที่พ่อกับแม่เพิ่นปลูกไว้นะคะ มากับตุงถุงกับพี่นิวนะคะ ผู้อ้ายเพิ่นก็สิขึ้นไปกรีดยางว่าซั่นแล้ว เตรียมมีดกรีดยางอย่างดี ผู้น้องก็เลยว่า โอเค คันซั้นน้องสิเฮ็ดกับข้าวรออยู่ทางลุ่มเด้ออ้าย ว่าซั่น ได้เวลาเฮาก็ไปนึ่งข้าวแบบวิถีชาวบ้านกันเลยพี่น้อง มาเบิ่งเด้อว่ามื้อนี้พี่นิวสิได้กินข้าวสุกหรือข้าวดิบนะคะ อันนี้คือของสัมภาระที่เฮาเตรียมขึ้นมา ปานว่าสิไปปิกนิกกันพุ้นแหน่ มีฮอดขนมขนม เตรียมผงเตรียมผักเตรียมข้าวมาอย่างดีนะคะ เฮาก็ว่ากันแล้วเฮาก็ไปเลย ใส่ข้าวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่พอประมาณ แล้วเฮาก็ใส่น้ำ ใส่น้ำลงไป แล้วก็คนโคเลโคเลโคเล ล้างแด่นะคะ จักหน่อย สุดท้ายเฮาก็ไปค้างหม้อ พี่น้องเอ้ย เฮามาเบิ่งกันเด้อว่าสิได้กินแท้หรือว่าบ่ได้กินนะคะ สิไหม้หรือว่าบ่สุกเนาะ ว่าแล้วโบก็ค้างหม้อข้าวไว้แล้วก็ไปนะคะ ลงไปเบิ่งไปเลาะ หันไปเห็นแก่นหมากฟักทองนะคะ บักอึ ก็เลยลองเอาไปปลูกเบิ่งก่อนนะ บ่าเทื่อมันขึ้น เพื่อสิได้เอาไปเฮ็ดกับข้าวอยู่ร้านเอวาข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะคะ อยู่หนองคาย ฝากร้านนำเด้อพี่น้อง ผู้ใดไปหนองคายก็ไปแวะกินได้จ้า บุฟเฟ่ต์ 69 บาทนะคะ ก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็คิดไปนะคะ ก็มีหมู่เป็นน้องหมานะคะ ตุงถุงสหาสิไปเอามาคือกัน เอามาไว้ให้เป็นหมู่พี่นิวนะคะ ก็เลยคิดไปคิดมาก็ เออ พี่น้องเอ้ย อันเฮาก็บ่เคยได้ไปเยี่ยมไปยามเนาะ แต่ก็พอขึ้นไปเห็นก็อยากขอบคุณพ่อกับแม่เด้ ที่เพิ่นก็ตั้งใจสร้างตั้งใจเฮ็ดไว้ เพิ่นก็ว่า เออ เฮาก็เฮ็ดเฮาก็สร้างไว้ให้ลูกให้เต้านั่นล่ะเฒ่า นะ แต่กี้เฮาก็บ่เข้าใจในสิ่งที่เพิ่นเว้าเนาะ แต่พอเฮาได้ไปเห็นเฮาก็ เออ พ่อกับแม่นี่ก็เก่งคัก เก่งคักอีหลี เก่งบักคักเลยนะคะ มื้อนี้ผู้ใดอยากอันนั้นก็กลับไปเบิ่งไปยามบ้านได้เด้อพี่น้อง มีที่มีทางไปเบิ่งว่าพ่อแม่ของเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอิหยังไว้ให้แด่ เฮาสิซอยอิหยังเพิ่นได้แด่นะคะ ได้มาเห็นธรรมชาติแบบนี้ก็ฮีลใจไปอีกแบบหนึ่งเด้ ใจจริงก็ เออ ก็อยากกลับมาอยู่แบบนี้เนาะ ใช้ชีวิตไปให้มีความสุขแต่ละมื้อ อยู่แบบงบๆ งาบๆ ซี้นะเนาะ มันก็เป็นวิถีที่คนเฮาก็อยากใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้วเนาะ แต่ก็มันเฮ็ดบ่ได้นะพี่น้อง ภาระหลายๆ อย่างที่เฮาจะต้องรับผิดชอบนะคะ ก็บ่ว่าบ่เป็นหยัง ก็ผลักดันซอยกันไปนะคะ ว่าแล้วแล้วน้องก็ปลูกแล้วพอดีว่าซั่นซะ ปลูกแล้วแล้วก็หันไปเห็นสหาอ้ายก็ยังบ่ทันได้ซักอยู่ เห็นกองไว้ น้องก็เลย เออ เฮ็ดรอเพิ่นจักหน่อย เพิ่นลงมาเพิ่นก็สิได้สำบายแด่ เพิ่นสิได้พักผ่อนแด่ซี้นะพี่น้อง ก็เลยเอาเสื้อผ้ามาซักให้เนาะ ระหว่างซักกะถุงๆ ก็แล่นอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่หั้นแหล้ว มันก็บ่ไปไส มันก็ย้าน ย้านเฮาถิ่มนะคะ เฮาไปไสมันก็แล่นนำเนาะ มันก็บ่คุ้นบ่เคยเห็นกิ้งกือ มันก็เห่าอยู่หั้นเนาะ จนว่าตกใจเบิด จะบอกว่าอยู่นี่นะคะ บ่มีสัญญาณแม่นหยังเลยนะคะ ได้แต่ถ่ายวิดีโอไว้ ซักแล้ว แล้วก็มาตาก แล้วก็มาเบิ่งข้าวเด้อพี่น้อง อุ้ย กินได้อยู่ จะบอกว่ากินได้นะคะ แล้วก็อาจจะบ่สุกแด่หน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก็ยังกินได้ หันไปเห็นบักเกี้ยง ก็ไปเอาบักเกี้ยงมาผ่าไว้ เอ้ย เฮาเฮ็ดสำรับ มีของคาวก็ต้องมีของหวาน ต้องมีผลไม้ว่าซั่นเด้ ไปเห็นบักเกี้ยงพอแล้วมันก็เอามา โอ้ พี่น้อง บอกเลยมีดคมขนาด แต่ว่าบักเกี้ยงกะปาดไปปาดมา ซิมไปซิมมากะหวานคักขนาด เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้ ก็เลยได้เก็บลงมาให้สู่พี่สู่น้องกิน สู่คนอยู่ร้านกินเนาะ เอาไว้ให้พี่ป้าน้าอาได้กินผู้ละหน่วยสองหน่วยนะคะ แล้วก็มีผลไม้รอผู้อ้ายซะแล้ว แล้วก็ไปทอดไข่ โอ้ย น้ำมันก็บ่ฮ้อน จักสิได้อันกินดีหรือบ่ได้กินดี <laughs> อ้ายเพิ่นก็ได้ โอ้ย นะคะ ก็ซ้ำว่าเฮ็ดไป เมนูที่สองนะคะ ก็คือปลากระป๋องนะคะ ผัดปลากระป๋องว่าซั่น เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ เอ้า ฝนตกอ้ายเอ้ย คือสิบ่ได้แล้วเนาะ ยางมื้อนี้ ตาดีโตนจัง ว่าไปแล้วก็ย่างมาพอดี โอ้ย บ่เป็นหยังดอกอ้าย ก็เลยเอิ้นเพิ่นมากินข้าวมา ซ่างมัน มื้อหน้าเฮาค่อยกรีดใหม่ บ่เป็นหยัง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ได้ก็ได้ บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง กินข้าวให้แซ่บ มีความสุข อยู่ให้สำบาย นอนหลับนะคะ พี่น้อง ฝากทุกคน ขอบคุณมากๆ ที่ฟังติดตาม